สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sungtaz World นะคะ วันนี้นะคะสตางค์กลับมาพร้อมกับการฉลองเปิดตัว Circle ครบรอบ สาม ปี รอบที่ หนึ่ง นะคะ ก็มีของลดราคาเยอะเลยนะ แต่วันนี้สตางค์จะมาอัปเกรด Circle นะคะ สตางค์จะอัปเกรดของสตางค์เป็น สามสิบ คนเลยนะคะ ซึ่งเป็นจำนวนสูงสุดที่จะอัพได้แล้วนะ ตอนนี้มันลดราคาอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ cash สตางค์ว่าคุ้มสุดๆเลย เราไปอัปเกรดกันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้สตางค์ก็อัปเกรด Circle ของสตางค์เป็น สามสิบ คนแล้ว และจำนวนที่มีอยู่เดิมก็คือ สิบสอง คนนะคะ แต่เป็นจำนวนที่สตางค์ยังไม่ได้เคลียร์คนที่ไม่ทำคะแนนออกนะ สตางค์จะค่อยๆเคลียร์นะคะ Circle เนี้ยสตางค์ไม่ได้เป็นหัวหน้านะคะ สตางค์เป็นรองหัวหน้า แต่สตางค์ก็อยู่ใน Circle นี้มานานแล้วค่ะ Circle นี้มีอยู่ หก skin นะคะ ก็จะเป็น skin ตั้งต้น หนึ่ง skin แล้วก็เป็น skin ที่ซื้อมา ห้า skin นะคะ และตอนนี้สตางค์มีข่าวดีมาบอกก็คือ สตางค์ตามหาคนเข้า Circle อยู่ค่ะ มีเงื่อนไขง่ายๆ นิดเดียวนะคะ ก็คือขอให้อวตารแต่ละตัวเนี่ยมีคะแนน สองร้อย คะแนนขึ้นไปต่อซีซั่นนะคะ แล้วก็ขอเป็นตัวหลักนะ สตางค์ไม่ขอรับตัวแทนนะคะ แล้วก็ขอให้ช่วยกันทำคะแนนตั้งใจนะคะ ถ้าทำไม่ได้ก็ขออนุญาตเชิญออกท้ายซีซั่นนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือว่ากดลิงก์ใต้ description เพื่อตอบแบบสอบถามเบื้องต้น สตางค์จะคัดเลือกคนจากการตอบแบบสอบถามนะคะ ถ้าคนไหนผ่านการคัดเลือก สตางค์จะ add อวตารของเพื่อนๆไป แล้วก็ไปเมน guest ในไดอารี่ของเพื่อนๆนะ แล้วมาเป็นสมาชิก Circle Hammerhead กันนะคะ